สวัสดีค่ะทุกท่านพบกันอีกครั้งนะคะกับคนอีสานอยู่สิงค์ค่ะวันนี้ดิฉันกำลังอ่านหนังสือพิมพ์ฉบับวันที่ 3 กรกฎาคมอยู่นะคะ ซึ่งเขาลงรายละเอียดเกี่ยวกับ การแจกฟรี เครื่องวัดออกซิเจนปลายนิ้วนะคะโดย ทุกบ้านก็จะได้รับเอกสารนี้นะคะซึ่งมีบาร์โค้ดอยู่นะคะ โบรชัวร์นี้ ก็จะมีรายละเอียดเกี่ยวกับ ทำไมเราถึงต้องใช้เครื่องนี้แล้วก็ใช้อย่างไรนะคะขั้นตอนการใช้นะคะเขาจะให้รายละเอียดมานะคะ เมื่อทุกท่านได้รับเอกสารนี้ก็ สามารถนำไปรับเครื่องตรวจออกซิเจนปลายนิ้วได้ที่ Fairprice Sheng Siong Guardian Unity Watsons Giant แล้วก็ Cold State นะคะซึ่งมูลนิธิเทมาเส็กเขาแจกฟรีนะคะ ค่ะตอนนี้เป็นเช้าวันจันทร์ค่ะทุกท่านค่ะดิฉันและก็พ่อบ้านกำลังเดินทางไปรับ เครื่อง ตรวจออกซิเจนปลายนิ้วที่บุกิตเมราค่ะ จะไปรับที่แฟร์ไพรส์นะคะ ซึ่ง ในแฟร์ไพรส์ก็จะมีร้าน Unity นะคะตอนนี้พ่อบ้านกำลังเอาเอกสารยื่นนะคะ แล้วก็จะฉีกเอาส่วนที่มันมีบาร์โค้ดไป แล้วเขาก็ให้เครื่องนี้เรามาค่ะ อันนี้นะคะเทมาเส็กฟาวเดชั่นค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าข้างในนี้มีอะไรบ้างนะคะทุกท่านคะ ก็จะมีตัวเครื่องค่ะ ข้างในก็จะเป็นแบบนี้นะคะยังไม่ได้แกะพลาสติกออก นี่ค่ะตรงนี้น่าจะเป็นตรงที่เราสอดนิ้วเข้าไปนะคะ แล้วก็จะมีสายคล้องค่ะ แล้วก็มี ถ่าน2ก้อนค่ะทุกท่านคะ ส่วนในกล่องนี้นะคะ ในกล่องนี้ก็จะมี คู่มือค่ะทุกท่านคะเป็นคู่มือการใช้นะคะ อันนี้นะคะ ทุกท่านอาจจะสงสัยว่าเครื่องวัดออกซิเจนปลายนิ้วนี่มันคืออะไร มันเป็นอุปกรณ์วัดระดับความเข้มข้นของออกซิเจนในกระแสเลือดค่ะโดยเครื่องนี้จะมีขนาดเล็กรูปร่างเป็นเหมือนคลิป สำหรับหนีบที่นิ้วตอนที่เราใช้วัดระดับออกซิเจนในเลือดค่ะในขณะวัดก็จะไม่เจ็บ นะคะแล้วก็จะไม่มีแผลใดๆทั้งสิ้น เครื่องนี้เขาใช้กันปกติในโรงพยาบาลค่ะ แต่เราสามารถหาซื้อมาใช้ที่บ้านได้นะคะ ซึ่งในที่นี้ที่สิงคโปร์ มูลนิธิเทมาเส็กเขาแจกฟรีค่ะทุกท่านคะ สาเหตุที่ต้องใช้อุปกรณ์นี้นะคะ แพทย์ผู้เชี่ยวชาญระบุว่า เป็นเพราะผู้ป่วยโควิด -19 จำนวนมาก แทบจะไม่มีอาการเหนื่อยเลย หรือมีอาการทางเดินหายใจก็จะน้อยมาก หรือแทบจะเป็นปกติเลยก็ว่าได้ แต่พอไปวัดค่าออกซิเจนในเลือดจะพบว่ามันต่ำกว่าปกติมาก ซึ่งค่าปกติไม่ควรจะต่ำกว่า 95% แต่คนไข้ที่ติดโควิดจำนวนมากนี้ แม้ว่าค่าออกซิเจนจะต่ำกว่าปกติ แต่ร่างกายก็ยังเหมือนชิวๆอยู่ แต่เมื่ออาการถึงจุดจุดหนึ่ง จู่ๆคนไข้เหล่านั้นก็จะมีอาการเหนื่อยอย่างรุนแรงจนระบบหายใจล้มเหลว จนต้องใส่ท่อช่วยหายใจหรืออาจเสียชีวิตในเวลาไม่นานหลังจากที่แสดงอาการค่ะ โดยในทางการแพทย์เรียกอาการนี้ว่า silent hypoxemia นะคะ ดังนั้นนะคะสถานการณ์เช่นนี้ทุกๆครัวเรือนจำเป็นจะต้องมีเครื่องวัดออกซิเจนค่ะ เพื่อร่วมประเมินอาการในเบื้องต้นนะคะ ในกรณีที่เรากักตัวที่บ้าน หรือเราสงสัยว่าเราป่วยนะคะ เมื่อวัดแล้วหากค่าลดลงหรือผิดปกติ แม้ว่าเราจะยังไม่เหนื่อยก็ให้รีบติดต่อแพทย์โดยทันทีค่ะทุกท่านคะ ค่ะทุกท่านคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ คลิปต่อไปเดี๋ยวดิฉันจะมารีวิวการใช้เครื่องนี้ให้ทุกท่านได้รับชมนะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณที่ติดตามค่ะ สวัสดีค่ะ